เรามาฟังผลการปฏิบัติธรรมที่ขั้วโลก ลูกกัลยาณมิตรงามตาอนุกูลลูกพระธรรม จากดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนค่ะ ในชีวิตลูกไม่เคยมีความสุขใด เทียบเท่ากับการได้นั่งสมาธิ ทำใจหยุดนิ่งเฉยๆแล้วก็เป็นความโชคดีของลูกที่มีที่มีคุณครูไม่ใหญ่เป็นครูผู้ชี้ทางสว่าง และทำให้ลูกได้รู้เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต ลูกแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นอร์เวย์ ได้รู้จักกับพี่ต้อยกนกรัตน์อืมชื่อนี้ดัง ผู้เป็นกัลยาณมิตร แนะนำ ดี เอ็ม ซี ให้ ตั้งนั้นนั้นลูกก็ฝึกนั่งสมาธิ ครั้งแรกลูกนั่งแบบไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่รู้จักศูนย์กลางกาย แต่ก็ทำตามที่คุณครูไม่ใหญ่สอน เรารู้สึกว่า innocent มากๆคือใจ ให้ทำใจ innocent ยกเว้นหน้านะจ๊ะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ลูกก็นั่งทำใจไปเรื่อยๆจนรู้สึกสบาย แล้วลูกก็เห็นแสงสว่าง บางทีก็เป็นดวงคล้ายผิวมะกรูดอืม ดวงนี้แปลกดีแล้วก็เปลี่ยนเป็นองค์พระสีทอง เป็นอย่างนี้อยู่ตลอดสามเดือน มีอยู่วันหนึ่งนั่งไปเรื่อยๆก็มีแสงสีแดงสว่างเข้มมากแต่ไม่แสบตา มีดวงตรงกลางเป็นดวงเล็กๆกลมๆแล้วไม่นานก็กลายเป็นพระเดชคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญอยู่ในกลางท้องค่ะ วันหนึ่งวันหนึ่งลูกน่ะจะนั่งสมาธิไม่ต่ำกว่า สามสี่ ชั่วโมง ลูกชอบนั่งสมาธิมากเพราะว่านั่งแล้วสบาย มีความสุขที่สุด ทำให้อยากนั่งทุกวัน บางวันนั่ง หกถึงแปด ชั่วโมง เราจะเห็นเราจะเห็นได้ว่า ระหว่างขั้วโลกกับเกาะโซโลมอนอยู่ห่างไกลกันไม่ได้นัดแนะกัน แต่เวลาเขานั่งสมาธิเขาพูดออกมาเหมือนกันเลย ว่ามีความสุขนั่งแล้วมีความสุขที่สุด ไม่ได้นัดแนะกันเลย ประโยคนี้จะเหมือนกันหมดเลยจะแตกต่างบางคำนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่โดยเนื้อหา เนื้อความแล้วเหมือนกันเลย แสดงสมาธิเป็นของสากลที่ทุกคนทำได้เมื่อทำได้แล้วก็จะมีความสุขอย่างนี้ มาปีนี้ลูกจะเริ่มจากการวางใจ นึกถึงดวงที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และที่จุดศูนย์กลางก็จะเห็นดวงขนาดเล็กๆแล้วดวงขนาดเล็กก็ จะค่อยๆขยายออก มีความสว่างขึ้น ลูกก็จะนั่งมองดวงที่ขยาย ออกไปเรื่อยๆและลูกก็เหมือนว่า ถูกดูดเข้าไปข้างใน นี่เห็นไหมจ๊ะ รู้สึกโล่งโปร่งเบามีความสุข แล้วตัวของลูกก็หายไป นี่จะใครทำได้อย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เหมือนเราไม่มีตัวตน แล้วความรู้สึกของเราก็จะกลายเป็นดวง คือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับดวงนั้น และเมื่อลูกปล่อยใจไปเรื่อยๆมองที่ศูนย์กลางของดวงนั้นต่อไป ลูกก็เห็นดวงกลมดวงใหม่ที่ละเอียดกว่า ใสกว่า นิ่งกว่าแล้วก็กว้างกว่า ลูกรู้สึกว่า ยิ่งเข้าไปภายในก็จะยิ่งกว้างขึ้นไปเรื่อยๆสิ่งที่อัศจรรย์ก็คือ ยิ่งลูกทำหน้าที่กัลยาณมิตร ชวนเข้ามาดู ดี เอ็ม ซี มากขึ้น แม้ว่าจะต้องเดินทางไกลไม่ค่อยจะได้พักผ่อน แต่ว่าเมื่อได้นั่งหลับตาทำสมาธิ กลับรู้สึกว่า ดวงที่เราเห็นจะยิ่งแจ่มชัดและสว่างมากกว่าแต่ก่อนอีก ลูกรู้สึกว่าเรามีพลังภายในตัวของเรามากขึ้น แม้ขณะที่พูด ทำหน้าที่อยู่ ก็รู้สึกว่าคำพูดของเราเนี่ยมีพลังขึ้น พูดปุ๊บก็จะมีคนสนใจทันที ไปสถานที่ไหนก็จะได้รับการต้อนรับที่ดีเสมอ แม้ไปต่างถิ่น เรากลับได้รับความอบอุ่นเหมือนได้เจอเพื่อนที่ คุ้นเคยกันมานาน หรือแม้แต่เวลาที่เราไปเจอคนที่แต่ก่อนรู้สึกไม่ถูกชะตากัน แต่พอเรานั่งสมาธิแล้วก็ไปทำหน้าที่ ทำให้บรรยากาศที่ไม่ดีเนี่ยกลายเป็นดีไปได้ รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันหมด ลูกคิดว่า ถ้าคนทั้งโลกนั่งสมาธิ ก็จะทำให้ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดนี่พูดเหมือนเกาะโซโลมอนแล้ว ตอนนี้ลูกมีความสุขกับการนั่งสมาธิ และการทำหน้าที่กัลยาณมิตรมากค่ะ อืม
ขั้วโลกเหนือจะหนาวเพียงไหนมีเขาก็ไม่เคยหนาว
มีเขาก็ไม่เคยหนาว
มีเขาก็ไม่เคยหนาวตั้งแต่เช้าเจอตะวันเจอตะวันยันเที่ยงคืน ตะวันเที่ยงคืน ตะวันตกไม่เคยมีคุณเชื่อไหมคุณจะหนาวใจไปทำไม
คุณจะหนาวใจไปทำไม
คุณจะหนาวใจไปทำไม ตะวันออกอยู่กลางกายไม่หยุดใจได้ก็เห็นทุกที ไม่หยุดใจได้ก็เห็นทุกที อาณาจักรใจ ดวงตะวันไม่เคยตกเลย อาณาจักรใจ
ดวงตะวันไม่เคยตกเลย
อาณาจักรใจ ดวงตะวันไม่เคยตกเลย อาณาจักรใจ ดวงตะวันไม่เคยตกเลย
อืมอาณาจักรใจดวงตะวันไม่เคยตกเลยหยุดใจเมื่อไหร่ก็ขึ้นทุกที ตะวันขึ้นทุกที ที่กลางกายนี่นะจ๊ะ เราคงหายหนาวไปเยอะเลยนะ